เดี๋ยววันนี้จะลองสั่ง อาหารจาก line man นะคะ เป็นร้านอาหาร อยู่ในซอยนนทบุรี 48 นะคะ ชื่อร้านอาหารบ้านย่าตุ่มนะคะ ข้าวหมูทอดอร่อยเหาะ เราก็จะลองสั่งกันนะคะ <coughs> ก็จะมีข้าวหมูทอดอร่อยเหาะ ร้านนี้จะมีโปรโมชั่นค่าส่ง 10 บาทนะคะ เราจะสั่ง ข้าว สั่ง ข้าวหมูทอดอร่อยเหาะ 1 กล่อง 45 บาท แล้วก็ ไข่ดาว แกงเขียวหวาน ต้มจืดผักกาดดอง ผัดกะหล่ำปี ผัดพริกหยวก ข้าวหมูทอดอร่อยเหาะบวกไข่ดาว เอาอันนี้ดีกว่า ข้าวหมูทอดอร่อยเหาะบวก ไข่ดาว ข้าวหมูทอดอร่อยเหาะบวกไข่ดาว เอา2กล่อง ก็จะเป็น 100 บาทนะคะ แล้วก็จะมีค่าส่งอีก 10 บาท ตอนนี้ line man กำลัง หานะคะ กำลังค้นหา line man รับแล้วนะคะ line man รับแล้วก็รอรับอาหารอีก 12 นาทีถึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาอาหารเป็นยังไงนะคะ
ถ่าย ก็แกะ
ยกขึ้นมาทั้งถุงนั่นแหละ
หมูทอด อร่อยเหาะ ซึ่งอร่อยจริงๆอร่อยเหาะจริง เหาะยันกาแล็กซี่เอกภพอื่นเลย
ได้มาแล้วนะคะ ร้านครัวบ้านย่าตุ่ม ก็แพ็กเกจเป็นแบบนี้นะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ประมาณ 15 นาทีถึงเพราะว่า
ร้านนี้อร่อยเลิศ
อร่อยเลย จริงๆอ่ะเราเคยไปกินที่ร้านแล้ว ครัวบ้านย่าตุ่มเนี่ย
เขาเติมอะไรนะเติมข้าวฟรีเหรอ
เติมข้าวฟรี
ไปล้างมือก่อนค่อยมาถ่าย ล้างมือ ล้างมือ
คอปเตอร์ บรรยาย
ฮะ
เอาสิ รีวิว
กินเหรอ
บรรยายสักหน่อยว่าเราเคยไปกินที่ร้านเขามาแล้ว แล้วก็คอปเตอร์ประทับใจร้านนี้ยังไง
อร่อย
อร่อยยังไง
มากๆนะ อร่อยแบบกลมกล่อม
บรรยายไปสิว่าที่คอปเตอร์ไปกินแล้วเขาแถมข้าวฟรีหนูอ่ะ พูดมา เอา
อร่อยเหมือนเดิม อยากซีอิ๊วนิดหน่อย
เขามีน้ำจิ้มมาให้นี่ เขามีน้ำจิ้มมาให้น้ำจิ้ม
ไม่เป็นไร อยากซีอิ๊วนิดเดียว
ร้านนี้จะมีน้ำจิ้มอันนี้มาให้กับกินกับหมูเป็นน้ำจิ้มมะขามนะคะ ไม่ชัดอีก
ซึ่งเติมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เนี่ยจะเป็น น้ำจิ้มมะขามให้มากับหมูทอดค่ะ แล้วก็ <coughs> ร้านเนี้ยเจ้าของร้านก็ ใจดีมาก เวลาไปกินที่ร้านเนี่ย ถ้าข้าวไม่พอนะ ถ้าข้าวไม่พอเขาทำยังไงคอปเตอร์ กินอยู่นั่นแหละ <laughs> บอกว่าร้านนี้ถ้าข้าวไม่พอทำยังไง
ข้าวไม่พอก็เติม
เติมเสียตังค์ไหม ไม่เสียตังค์
ไม่รู้จำไม่ได้
ไม่เสียตังค์ฟรี ที่เขาเติมให้หนูฟรีๆอ่ะหนูเบิ้ลไป2 จาน ร้านเนี้ยเวลาที่เด็กเตอร์ไปกินคนอื่นด้วยมั้งคะ ก็วันนั้นไปกินมาแล้วก็ข้าวเขาหมด ป้าเขาก็เติมข้าวให้ฟรีๆโดยไม่คิดตังค์แล้วเป็นข้าวหอมมะลินะคะร้านนี้ เป็นข้าวหอมมะลิ <coughs> ร้านนี้แนะนำไม่แพง ถ้าไปกินที่ร้านเนี่ย รู้สึกจะ35 บาท ค่าหมูทอดอ่ะ35 บาทไข่ดาวด้วยก็จะเป็น40 บาท แต่อันนี้พอเราสั่งผ่าน line man เนี่ยมันจะเป็นกล่องละ50 บาทรวมไข่ดาว น่าจะเป็นค่าแพ็กเกจเขา <coughs> อร่อยเหาะไหม
จิตวิญญาณอยู่ที่เอกภพอื่นละ
ทำไม
แต่ตัวยังอยู่นี่
ทำไม
อร่อย
อร่อย
อร่อยก็ผมขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ